มายามโกโก้ เบิ้งกันนะ <laughs> เดี๋ยวมาพาโกโก้เบิ้งนะครับ มันจะเป็นยังไงโกโก้นี่ แตะกอนมา ยังดิบๆอยู่บัดที่นี่ สุกแล้วพี่เพื่อน เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวครับเสียว่าเบิ้งพา โกโก้เลยมันเป็นยังไง โอ้เสียงไหม กรอบดีครับ <laughs> เอาเสียที่มึงเลย เป็นไงเสีย นี่ครับโกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่งครับผม
เป็นสี่
เป็นไง
เนี่ย
โกโก้นี่กะบ่แม่นเอามากินจังซี่เนาะครับผม โกโก้นี่เขาสิเอา
เอาไหนวะพี่
เขาสิเอาในมันเนาะครับนี่ครับ เขาสิเอาในมัน อันส่วนที่เป็นขาวๆนี่เพิ่นก็ เอามาซิมเบิ่งซื่อๆเนาะครับว่า <laughs> มันเป็นจังไดก็อยากซิมก็เลยเอามาซิมเบิ่งครับ อืม
คือบักม่ง
รสชาติรสชาตินุ่มๆ นุ่มๆหวานๆเนาะครับ หวานหวานอยู่ อืม นุ่มลื่นคอดีครับ นี่ครับในมันครับ ก็สิเอาไป หมักไปบ่ม ไปหมักไปบ่มให้มันได้รสชาติของโกโก้เนาะครับ แกจังสิเอาเมล็ดเนี่ย ไปบด บดเป็นผงโกโก้เนาะครับผม คือเนี่ยคือหลักการ ก็สิเอาเม็ดหมู่นี้ครับเม็ดเม็ดตรงเม็ดใหญ่ดีเนาะครับผม
กินโกโก้กับตูบ่
นี่ครับ พอดีเลยครับคันแม่น คันแม่นแก่กว่านี้ก็
กินโกโก้กับตูวะ
มันก็สิออกหากเนาะครับ
มากิน
เม็ดโกโก้มันก็สิออกหาก เพิ่นว่าคันคันมันออกหากก็ถือว่า
บ้องผี
อ่า ผลก็ผลบ่ดีนะครับ ให้มัน อย่าเพิ่มออกหากก็สิเก็บเกี่ยวไปหมักไปบ่มคันลักษณะจั่งซี้ก็สิดีเลยเพิ่นว่า อันนี้ก็เบิ่งอยู่ใน ในไอ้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  YouTube อยู่ไอ้นะครับ พอดีเลย คันเอาแม่นเอาถิ่มไว้โดนนี่แม่นออกหากเนาะครับออกหากในผลเลย อันนี้ก็ พอดีเลยครับ ลักษณะเม็ดใหญ่เม็ดโต นี่ครับมางวดนี้ก็สุกแล้ว ผ่าออกกะ เมล็ด ใหญ่ดีเนาะครับผมพันธุ์ โกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่ง
เจ้าในมันถึงเรื่องมันได้บ้างเนี่ย หิวอีกก็ไม่เอา